สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณแถวๆถนนพระรามสี่ ก็จะพามาดูโครงการวันแบงค็อก ก็มีเหตุเกิดขึ้นนะครับ ในหน่วยงานก่อสร้างโครงการวันแบงค็อก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็มีเหตุโครงสร้างค้ำยันนะครับ รองรับแบบหล่อคอนกรีตพังถล่มขณะกำลังเทคอนกรีต ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โครงการก่อสร้างมีการก่อสร้างกันก็ผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ จะมีเรื่องเศร้าหลายๆจุดนะ มีการถล่มมาเป็นข่าวอยู่เรื่อยนะครับ มีสะพานถล่มบ้าง มีตอหม้อถล่มบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังเรียกว่าสูงสุดเลย โครงการ One Bangkok ก็เป็นการลงทุนนะครับของบริษัท ที ซี ซี Asset ประเทศไทย ร่วมทุนกับ Fraser Property Holding ประเทศไทย ที่รวบรวมความเป็นที่สุดระดับประเทศเพื่อเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก โครงการ One Bangkok ตั้งอยู่บนถนนพระรามสี่ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพ ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ให้สิทธิ์เช่าที่ดิน หกสิบ ปี มูลค่าการลงทุนโครงการ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท พื้นที่รวม หนึ่งจุดแปดสาม ล้านตารางเมตร เพื่อพัฒนาเป็นโครงการอสังหารูปแบบ มิกซ์ยูส ขนาดใหญ่ วางเป้าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโลก เพื่อดึงดูดบริษัทชั้นนำนักท่องเที่ยวและก็คนไทย ภายในโครงการ One Bangkok นะครับ ประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานเกรด เอ ก็จะมี ห้า อาคาร รวมกันกว่า ห้าแสน ตารางเมตร รองรับบุคลากรขององค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศและก็ระดับนานาชาติ ห้าร้อย บริษัท จำนวนกว่า ห้าหมื่น คน พื้นที่รีเทล สี่ โซน ที่มีความแตกต่างกันและเชื่อมต่อถึงกันด้วยร้านค้าและก็ร้านอาหารกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ร้าน บนพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตร ก็มีโรงแรมทั้งหมดห้าแห่งนะครับ ตั้งแต่ระดับ boutique hotel โรงแรมเพื่อธุรกิจไปจนถึงระดับ super luxury รวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้อง โดยโรงแรม luxury แห่งแรกคือ The Ritz-Carlton Bangkok ก็จะเปิดให้บริการนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณ ปลายปีหน้า สำหรับที่พักอาศัยก็จะมีจำนวน สาม อาคาร โครงการ One Bangkok ก็เคยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ใช้จำนวนเงินลงทุนสูงที่สุดในวงการ อสังหาริมทรัพย์ไทย ก่อนจะถูกทำลายสถิติ โดยโครงการ The Forestier ก็เริ่มมีการลงเสาเข็มนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คาดการณ์ว่าโครงการ One Bangkok จะเปิดให้บริการในเฟสแรก ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้โครงสร้างนะครับ ก็ขึ้นได้รวดเร็วเลยนะครับ สูงขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยสำหรับโครงการ One Bangkok นำความคืบหน้ามาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แล้วก็กดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ